ครับตอนนี้กำลังสิเดินทางไปที่น้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ จากด่านเก็บเงินมานะครับ เป็นระยะทางห้าร้อยเมตรครับ ถ้าขี่รถก็คนละยี่สิบบาทครับ แต่ผมยังครับย่างเอา
แบบเดียวนะครับห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรบ่ไกลครับ
กำลังสิลา
แล้วย่างไปครับกับบันไดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบขั้น นี่สิ
โต้น่ะล่ะ
ไป
ผ่านผมว่าสั่น อะไรความ
อย่าเดินปั๊มกันทั้งหนา
อืม แก่แล้วตอนนี้
อย่าได้โอ้ไม่แหงฝั่งเลย ขี่รถอีกทีละสาววะติ
อ่าก็
ครบครับ
และนี่ก็คือเส้นทางการลงไปน้ำตกสร้อยสวรรค์นะเป็นสามแยก
นี่
อ่า
พี่พี่พี่เลี้ยวรถ
ทางลงไปน้ำตก
สามทางนะให้เราเลือกเดินนะ
เราจะเลือกเดินเส้นไหนระหว่างเดินเส้น
อืมเลือกเดินดีก็ดีเดินไม่ดีก็
พวกปีก็วันเกิดใช่ไหม
อ่า อ่า ระหว่างทางการเดินผมไม่เดินตามครูอาร์มอย่างแน่นอนนะ เพราะเขาพาเขาหลงหลงหลายครั้งแล้ว ตอนนั้นเขาบอกว่า เออ ไปเที่ยวป่าไปครับตอนนั้นผมไปเที่ยวน้ำตกกับครูอามมาสั่นปลอดภัยแจ็คไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ดูกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วแบบนี้ บัดไปหอดไปปุ๊บ ฝนตกห้ามน้ำทางโอ้ยครูอามเอากูไปอีกแล้ว ครับและนี่คือทาง ลงน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับเดินทางมาหนึ่งร้อยห้าอ่าห้าร้อยเมตรแล้วก็บันไดด้านล่างสิมีหนึ่งร้อยห้าสิบขั้นแม่นบ่
แม่นพอคือหาร้อยก็สถานี
อ่า สบายครับ
ถามเจ้าหน้าที่เขา
หลังจากที่ผมไป ยางหน้าไร่บรรทมศิลป์ระยะทางสิบสองกิโลขึ้นเขาแล้วผมรู้สึกว่าการเที่ยวน้ำตกนะครับเป็นอีกอย่างที่ อ่า ง่ายไปเลยนะครับหลังจากผ่านด่านนั้นแล้ว สบายเลยครับ อ่าน้ำตกสร้อยสวรรค์นี่มันอยู่บริเวณหน้าผาบ่แต่ เป็นผาบ่
ครับ
เป็นผานะครับเดี๋ยวเบิ่งครับ
พี่พี่ไม่ตั้งทีครับมามากี่ด้วยกัน นั่นนั่นป้ายครับ
อ่า ไปเบิ่งทางลงครับ อามาครับน้องชายอีกผู้หนึงครับวีรศักดิ์นะครับเพิ่นน้องเพิ่นเฮ็ดช่องอ่า แล้วก็เพจนะครับอ่าชื่อว่านายแต่ชีวิตพี่ดำนะครับ
ครับ
ไปติดตามได้นะครับไปติดตามน้องเพิ่นได้นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ น้องเพิ่นก็สิสาผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆคือกันครับพี่น้อง ผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องคือกัน ไปช่วงนี้ก็งานหลายเนาะ
งานครับอ่าถูก
นี่ครับและนี่ก็คือน้ำตกสร้อยสวรรค์ครับพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็นมุมมอง อ่าจุดชมวิวนะครับ อ่า เป็นมุมมองจุดชมวิวนะครับเป็นน้ำตกที่ตกมาจากผาสูงเลยนะครับ อืม
แม่น
หมองง่ามันคือหมองหันเลยเนาะ
น้ำใส
อืม
ขาวโอ้แม่น
ใช่ใช่ไม่ใช่มันแต่
มันจะมีทางเดินลงไปเหมือนภูจองนายอยแหละ
บอก
หนึ่งร้อยห้าสิบขั้น จะเดินไหม
โอ้ โอ้ยนน
อืมคนเห็นไหมเนาะ
ไปไปเขาต้องไปเมียนเขาต้องไป
เปิดเผยฟางบอกว่าพาพี่ติดตามประสบปลาเปิด
ครับและนี่ก็คือทางลงของน้ำตกสอยสวรรค์ครับ อ่ะเราไปกัน
มาไม่เหลือเลยนะ ติดชุดเดิมอ่ะ
ไปน้ำกันครับน้ำตกสอยสวรรค์ ช่วงนี้ก็สิไปน้ำตกดูแน่ครับพี่น้องเพราะว่า อ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ธรรมชาติมัน fever นะครับเป็นช่วงที่ธรรมชาติมีความสวยงามนะครับ เนื่องจาก ช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ละฤดูก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับคือฤดู ฝนนี่ก็ตกหลายครับ อุบลนี่เป็นเมืองที่ เป็นเมืองที่ อ่า เป็นหินแหละครับ อำเภอโขงเจียมเป็นหินหลายนะครับ แค่ไหนน้ำตก มีความสวยงามแล้วก็น้ำใสครับ ครับได้ยินเสียงน้ำตกไกลๆแล้วครับ อ่าเสียงดัง นะครับ ยินเสียงน้ำตกนะครับไกลๆแล้ว โอ้ มองจากด้านบนก็บ่ค่อยใหญ่นะครับแต่เขามาด้านล่างนะครับ อ่าไก่สัมผัสพื้นที่ น้ำตกอีเหรอสวยงามครับ น้ำตกใหญ่ดีครับโอ้ก็บ่ไกลปานใดครับพี่น้อง อ่าผู้จองหน้าย่อยก็ไกลกว่าครับอ่า ลึกกว่าครับอ่าสบายครับตำนี้
คุณอดใจไม่ได้อยากเล่นน้ำนี่แหละเรื่องของเรื่อง
สบายสบายขนาดนี้เบาๆถึงแล้ว อ่าถึงแล้วถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วน้ำตก อ่าไม่ ไม่ไกลมาก
โอ้นึกว่าแต่คนจะน้อยนะครับ
ไม่ไกลมากเนาะผู้จองนายอยน่า
เออ ว่าไม่ไกลมาก
เยอะกว่านี้
ระมัดระวัง
ลื่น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  ระวังลื่นนะครับระวังลื่น ครับและนี่ก็คือคลิปและภาพบรรยากาศของน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ แล้ววันนี้ก็นำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม